สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู กบที่เลี้ยงอยู่ในกระชังน้ำนะครับ นี่นะครับที่เราเห็นอยู่นี่แหละครับอยู่ในกระชังน้ำนะครับ ลักษณะกระชังก็เป็นแบบนี้นี่นะครับนี่ ผ้าเขียวมาทำ นะครับแล้วใช้ไม้ไผ่ตีรอบ วิธีการวางแพนะครับ ดูวิธีการวางแพวางให้ด้านล่างนะครับ นี่นะครับนี่ด้านล่าง ด้านล่างจะเป็นแพนะครับไม่ได้อยู่ข้างในนะอยู่ด้านล่างนี่ วางแพอยู่ด้านล่างนี่ วางแพให้เขาอยู่ ข้างในเขาก็จะอยู่บนผ้าเขียวนะครับ ใต้ผ้าเขียวก็เป็นแพนะครับ เขาอยากจะลงเล่นน้ำตรงนี้มันไม่มีแพมันก็ลงเล่นน้ำได้นะครับนี่ เขาเหนื่อยแล้วก็ขึ้นนะครับนี่ เนี่ย ในตอนนี้กำลังให้อาหารในตอนเย็น ซึ่งวันนี้ตรงกับวันที่ 6 นะครับ 6 มีนาคม 2563 บ่อกบแห่งนี้อยู่ที่ บ้านหนองฮี เส้นทางจากบ้านหนองฮีไปบ้านหนองยาปล้องนะครับ ตำบลหินตั้ง อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ อันนี้เป็นแห่งที่2นะครับ ที่ผมได้มาอาศัยใบบุญ ของคุณพ่อนาค แม่วันนาโยธีนะครับ ท่านได้เมตตาให้ผม เอากบมาไว้ที่นี่ นะครับ แล้วก็ ผมจะขออนุญาตถ่ายทำ อันนี้คือบ่อกบใหญ่แล้วนะครับนี่เอาไว้ขายนะครับ ใครต้องการจะเอา ไปขายต่อนะครับผมขายในราคาส่งให้ราคาถูกนะครับ เนี่ย พี่น้องทางอำเภอบ้านไผ่ อำเภอบรบือ อำเภอชนบทมันจาแถวๆนี้นะครับ หรือพี่น้องชาวตำบลหินตั้งตำบลภูเหล็ก ตำบลในเมืองตำบลป่าปอเนี่ยครับ หรือทางกุดลังนะครับบรบือนะครับ มารับได้นะครับนี่ราคามิตรภาพครับโทรมาเลยครับ 0969498971 0969498971 นะครับ ผมจะส่งถึงที่เลยนะครับ ราคามิตรภาพนะครับให้สอบถามได้นะครับ อันนี้คือการเลี้ยงนะครับ เลี้ยงแบบง่ายๆนี่ นะครับ